อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ นายพี Channel นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับพีนะครับเนาะวันนี้มาอยู่กับอลิสนะครับ skin อ่า Sailor Moon นะมูมิงน่ารักนะครับเนี่ยจิ๋ว ไปโอเคไปลุยกันเลย นี่ไงโยนหนึ่งไปก่อน วัวมายืน <laughs> ยกนิ้วให้ลอเรียวนะนิดนึง นี่ไงโยนดักแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เอลซูกำลังช็อกอยู่ว่าความมุ้งมิ้งนี่คืออะไรกัน อันนี้มีแท็บมีแท็บโอเค เฮ้ยควายควิด กดสองมาก่อน โอ้โหหนึ่งนัด เฮ้ยอีกหนึ่งนัดหลบได้เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยวัววัวอะไรวัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยพุ่ง ทำอะไรอะทำอะไร ไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยมันจะยิงอีกแล้วไอ้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหโหมุมไม่ดีมุมไม่ดี flicker โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว โตโล โตโลเอา เอส ซี คิว มาผมก็ลืมดูนะ เฮ้ยเรียบร้อย เปิดบัตรนะเด็กเตี้ย เอ้ยข้างล่างมูลาดก็ใส่เดียวกับอาเลนไปแล้ว อ้าวไม่ใช่สองหนึ่งนี่ว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have
ข้างบนเหมือนจะมีประเด็นเหมือนจะมีประเด็น แล้วก็ไม่มี เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงกลางเฮ้ยเฮ้ยเขาตีมังกรด้วยเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนบัส เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาแล้วรอเลี้ยวรอเลี้ยวลำลำสวยงามลำไทย ยังตามอยู่นี่ไงกดเกาะให้หนึ่งทีเราตามสุดเฮ้ยไอ้วัวนี่มาสวนมันเอามันเอามันเอามันไปเอา นี่ไงเฮ้ยแล้วแล้วแล้วผมสี่ไงแล้วผมโยนอันติไงแล้วผมก็ไม่มีอะไรไง เดี๋ยวเอาไงต่อดีเพื่อนเออไอ้นั่นเข้าไปแล้วมูหลาไปชิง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  รอเลี้ยวไปหลังป้อมแล้ว เอาสุดเกินออกมาเพื่อนมีกดเกาะให้ครับนี่แกเตเต ผมไม่รู้แล้วว่ามันพากว่าอะไรแต่เสียงมันแบบว่าโอ้โห เองก็ได้แบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคได้มังกรเดี๋ยวผมรีก่อน
ของเราถูกโจมตี
อืม อืมอืมอืม นี่ นี่นี่นี่ชิคกี้ เอ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตัวตลกสตรีกับควายอยู่ มันเป็นควายหรือวัววะวัวดิเนาะ มันบัดนี่นี่ไงเฮ้ยนี่เราเรียกชิงชิงชิง นั่นนะนั่นนะ เดี๋ยวผมไปดูบนก่อน อืม มาทีไรก็ได้ยินแต่เสียงเอลซูซูมนะจิ้วจิ้ว นี่ไงมีแท็บเดี๋ยวผม เคลียร์แท็บก่อนเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรมีโยนติโยนติ เฮ้ยวัวนี่มันเอามันเอาเนี่ยเนี่ย เนี่ยสู้ดิสู้ดิเนี่ย เนี่ย หนีไหมล่ะหนีหนีที่ไหน เฮ้ยกดเกาะดิเฮ้ยวัววัววัวนี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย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  เฮ้ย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 หมูหลาดมาแล้วชิงชิงชิงไหม ชิงไหม นี่ไงชิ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 งผิดด้านไม่มี damage เอาเราตีธรรมดานี่ตายอยู่ดี นี่ เอาละ มาเตเต ยังไงล่ะ เฮ้ยก็ยังได้อยู่ ไปหลังบ้านนะครับหลังป้อม นะแล้วผมขึ้นล้างมาละทีนี้ เฮ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยวตรงนั้นตรงนั้น ผมรีบไปผมรีบไป ผมมาแล้วแล้วผมโยนอันติไปก่อนเลยแล้วมันก็นี่ไงอ้าวตีธรรมดาตีธรรมดา เฮ้ยควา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 ยผมกดล้างก่อนจะได้ไม่ต้องโดนยก เอ้ยไอ้นี่ไงผมมีเกาะเพื่อนนี่ใส่มันเอ้ยโจ๊กเกอร์ยิงไปไหนก็ไม่รู้ แต่แต่ก็ตายอยู่ดี <laughs> ทีมเรานี่ไงยกนิ้วไปให้หนึ่งทีมิฟฟี่ อ่าถ้าผมพาวิ่ง เอ้ยเขากดอลิสเบ่งกล้ามมาวะ อืม กดโคดไปก่อน เฮ้ยน่าจะได้กลางนะ รีบเข้า ผมมีอันติ นิดเดียวไม่เป็นไร เหมือนตอนนี้เหมือนคอสเพลย์ป้อมนะครับเลือดแค่นั้นเอ้ยบัสอะไรบ้าอะไรบ้าอะไรนี่ไงเราเรียวลำลำลำจุยฉายแล้วผม flicker ออกแล้วผมโยน stun แล้วเราเรียกฟรีเราเรียกฟรีผม ผมทำอะไรผมกำลังจะเข้าไปเติมแต่เรียบร้อยตายหมด นี่ไงกดอีโมจิไปเลยนี่นี่ นี่ <laughs> อลิสเบกกา เออเอามา อลิสมันคือนักสู้จริงๆแล้วอ่ะ เออซัพพง support เป็น mage อะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอเลนเกาะผมโยน ulti ใบใบแล้วมากดเกาะแล้วอลิสลำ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 นี่ เป็นไงกดกบ อะไร รำรำรำ นั่นแหละไปชิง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  เอาดิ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 ไม่กลับยังไม่กลับยังไม่กลับ เอาไงเอาไงผมจะมี ulti อีกแล้วนะ มีล้างมีอะไรครบเลย เฮ้ย ว้า นี่มันดิกันนะนี่จะที่ไหน โอเคตัดเตะ มาแล้วผมเช็คเราเรียวเราเรียวกลาง ulti แล้วผมจะตายไงแล้วผมโยน ulti ทิ้งไว้ก่อนแล้วผมหนีแล้วไปแล้วแล้วผมกลับมาสวนเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมยังไม่แตกเหรอเอาเอาแล้วผมมาเจอบัตรโอ้โหกดล้างเรียบร้อย อ้าวแถวบ้านเรียกว่าลน <laughs> มาแกงก้า double kill ลนแถวบ้านเรียกว่าลน เอ้ยผมก็ ลืมดูใน map เลยเมื่อกี้เนี่ยมัวแต่ ดูวงไฟโอ้โหป้อมยังไม่แตก วิ่งมาเจอป้อมยังไม่แตก แล้วจะออก ไอจะจะออกลงไปไปทางพุ่มมาเจอบัตรเรียบร้อย อ่ะ ผมจะเล่นเป็น full damage นะครับ ไม่เล่นแบบออกแทงออก sup เลยนะเอาแบบโยนที carry หัว หัวสั่น เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นใส่นัวแล้วเรามาแล้วเราแดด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 ไปแล้วไปแล้วเมียนติเมียนติ โยนไปก่อนไม่โดนใครแต่ก็โยนไปก่อนอืม เอาคอนเซ็ปต์ไม่โดนแต่โยนไปก่อนแต่อันนี้โดนแล้ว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 นี่ไง นี่ไง ลำดีเพราะมีครู <laughs> อาริสเบ่งกล้ามอีกแล้วมิฟฟี่นะฮะเขากดอีโมมา ยังไงยังไงควายอะไรอะไรอะไรนี่ไงโยนหนึ่งไปก่อนนี่ไง มีแต่ที่ไหนนี่เป็นไง นี่เดี๋ยวผมโยน ulti
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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 มาแล้วมามาแล้วใบแล้วใบแล้วนัวใส่นัวใส่กันนัวอะไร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 เฮ้ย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 นี่ไงนี่ไง อืม นักดาบจะมาสู้เทพธิดาได้ไง โอ้โหเฮ้ย เอลซูมก็ยิงนะยิงเก่ง นี่ไงพาวิ่งเลยอลิสเบ่งกล้ามเหมือนเขาจะเขาเขาจะชอบ skin เรานะ แต่ลอเรียวกับอลิสนี่เวลาอยู่ด้วยกันนี่ กลาง ulti ไปสองวงนี่โอ้โห เรียบร้อย
急がなきゃ。
อืมตี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตี ตรงกลางเยอะกลางเยอะผมเห็นเมื่อกี้เฮ้ยวัวมาอเลนอเลนนี่ไงใบแล้วใบแล้วเอาแล้วมันมาเกาะหัวผมอ่ะนี่ไงเฮ้ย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  เฮ้ยไม่เฮ้ยไม่ใช่ง่ายๆเราเรียวเรียงลำอยู่แล้วผมกดเกาะให้ตัวเองแล้วผมใบถึงไหมถึงเอาโดนนี่ไงเราเรียวยังลำอยู่ยังลำอยู่เฮ้ยแล้วเราจะตายคู่แล้วตอนนี้ <laughs> อลิสเอ้ยเอ้ยไอไอไอลิไอลิไอลิสเฉย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Double kill.
ขอโทษด้วย
โอ้โหเรียบร้อย
You have been defeated.
ตายคู่
Shut down.
<laughs> เมื่อกี้ก็ลึกไปนะเพื่อน เราก็เราก็แบบมั่วตลอดแล้วมั่วมั่วมั่วบ้านงานกัน อืมอืม มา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 โอ้โหรอเรียวคิวไปสิบสองละ
すぐ戻ってくるよ。待ってて。
มาเตเต้ ไอ้กีไอ้กีไอ้หยอมมาเตเต้ เดี๋ยวผมกดอันนี้ให้เพื่อนวิ่งนี่ support support แบบแกล้งๆเฮ้ยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ flicker ด้วยแล้วไม่มีอะไรแล้วผมใบไปก่อน นี่ไงเฮ้ยมาแกงก้าแอคมันแอคแล้วมันแอคแล้วเนี่ยตีธรรมดาดินี่ไงนี่ไงสู้ดิเนี่ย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 แล้วผม flick ออกไงเนี่ยตึงไหมล่ะ เฮ้ยเราเราเรียกกำลังลำลำลำชุยฉายลำชุยฉายเออแล้ว flicker ไปแล้วโอ้โห เฮ้ยแล้วผมจะเจอซูม
すぐ戻ってくるよ。待ってて。
ตัวมันก็น่ารำคาญนะพูดถึง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไปรีบไปเติมรีบไปเติม
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นอาเลนอาเลน ไปเราเรียกกันยังลำชุยฉายอยู่ลำชุยฉายแล้วเราไปแล้วเราไปแล้วเราไป
An ally has been defeated.
ไอริไอริเข้าไปแล้ว
An ally has been defeated.
เราเรียกตายไปแล้ว แล้วไอริแล้วผมโยนนันตีไปไง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเอาไงเอาไง
An ally has been defeated.
ตายกันหมดแล้วอะ ผมทำอะไรไม่ได้ละผมก็เดิน เดินไปเดินมา นี่ไงกดเกาะ เช็ค
急がなきゃ。
อะไรอะไอริพิมพ์บอกว่าคีฟถักเปียสินะ <laughs> หมายถึงตอนนี้ ไอรินี่คือเป็นคีฟใช่ไหมน่าจะ อ่าน่าจะตีเบาเกินนะเขาน่าจะแบบ เออคีฟถักเปียนะ
受け取って。
แต่ผมว่า
みんなの力になりたいの。
เดี๋ยวนี้เนาะถ้าจะเล่นอะไอรีนนี่ไปเล่นมาลอตดีกว่า true damage เหมือนกัน ตีเป็น เอ โอ อี ด้วยตีกว้างๆตึงๆมีเกาะอีก full option เฮ้ยแล้วมูหลาไปแล้วมูหลาตรงนั้นอะชิงชิงชิงไหมไม่ชิงไปแค่หมุนตัวโชว์ เฮ้ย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 แล้วโจ๊กเกอร์มันใส่ไงมันใส่ไงนี่ไงแล้วผมมาไงนี่ไม่ต้องถึงมือ นี่ไง
An enemy has been defeated.
อ่ะ ทำอะไรกันต่อ ตี creep นะเออไล่ creep
Your team has destroyed a tower.
เกมนำ แบบ สุดๆแล้วมาหาตอนนี้ ไปเดี๋ยวผมไปเติมกลางเลยดีกว่า อืม เตรียมอีโมจิยกนิ้วให้รอเลี้ยว เฮ้ยเฮ้ยครึ่งหลอดเฮ้ยจะตายเฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะไอ้หนุ่ม โอ้โหเอลซูบอกอีหยังวะ เจอหยัง เออไอเด็กคนนี้นี่มันแรงเกินไปยืนไม่ไหว ยังซูมอยู่เอออ๋อ เฮ้ยควายควายควาย นี่ไงแล้วเมียนติแล้วผมโยนเลยไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วสตันต่อยทีนึงเนี่ยโดนไงอ่ากดเกาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นนั่นนั่นไอ้เอลซูเอลซู นี่ไงตายตายกันละเนระนาดจบแล้วเนี่ยจบแล้วมั้ง
Your team has destroyed a
โอเคเฮ้ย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 เอาไงฆ่าคนก่อนไหม
Shut down.
เฮ้ยผมมีอันตินะแต่ไม่มีมานาว่ะเฮ้ยเอาไงดี นี่ไงมีสตันทีนึง
An enemy has been defeated.
เอาตีตีอะ ตี
An
โอเค
Victory!
Victory มาอันนี้ที่เพิ่ง re-rank มานะครับผมเพิ่งได้ว่างเล่นเนาะ ปัจจุบันตอนนี้ผมน่าจะอยู่ Commander สามมั้ง นะ ปัจจุบันนะครับแต่คลิปนี้อัดมาตั้งแต่ สองสาม วันก่อนละ โอเค อ่ะเราเรียก เอ็ม วี พี ไปลำตึงๆสกอร์ ขาดขาด อ่ะโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับ นายพี Channel ด้วยนะครับเนาะส่วนจะเป็นคลิปสนุกสนุกอะไรต่อไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบายคลิปหน้าคลิปหน้าไม่รู้เมื่อไหร่นะไปละ